อ่านี่นะครับเป็นรถที่ลงจากเทรลเลอร์มาใหม่นะครับเป็น เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับ ฟังเสียงเลยครับ เสียงได้ใจมากครับเจ็ดสิบนะครับ เป็นรถที่ไม่มีเทอร์โบนะครับ แต่ว่าเสียงเหมือนรถมีเทอร์โบนะครับ อันนี้ลงจากเทรลเลอร์ใหม่ๆนะครับสองคันนะครับ ท่านใดที่มองรถอยู่นะครับมาดูได้เลยครับเจ็ดสิบนะครับ ขนาดเจ็ดสิบแรงม้านะครับ แรงบิดอันนี้ผมไม่รู้จริงๆฮะเพราะว่า คูโบต้าไม่ได้แจ้งแรงบิดมาให้นะครับตัวนี้นะครับ แต่ถามว่าบอดี้ใหญ่กว่า เอ็ม ยู ไหมใหญ่กว่าตั้งแต่ล้อไปแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นขอบสามสิบนะครับ เอ็ม ยู นี่จะเป็นขอบยี่สิบแปดนะครับ แต่ยางหน้าเท่ากันนะครับ ยางหน้าจะเป็นอ่า เก้าจุดห้า ขอบยี่สิบสี่เท่ากันนะครับ นะฮะ ใครเคยใช้เจ็ดสิบ ยู อาจจะแย้งอาจจะชอบนะครับอันนี้ <laughs> แล้วแต่คนนะครับ อันนี้แต่นี่เป็นรถใหม่นะครับรถใหม่นะครับ ก็ยังขายดีอยู่นะครับยังขายดีอยู่ หลายๆท่านก็ใช้งานแล้วก็โอเคครับ บางคนก็เอาไปติดเทอร์โบนะครับบางคนก็ ใช้งานปกตินะครับตัวนี้นะครับถ้าให้ไถ ใช้งานแบบคุ้มค่านะครับใช้งานโลสี่นะครับไถผ่านสามนี่ ประหยัดแรงประหยัดน้ำมันนะครับถนอมรถนะครับ อาจจะเคยรีวิวไปแล้วนะครับของเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าตัวนี้เรา มามาดูรถลงใหม่เฉยๆนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับคูโบต้าจากเกษตรยนต์นะครับ นะครับ มีรถนะครับทุกรุ่นนะครับยกเว้นตอนนี้ยกเว้นที่ เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู นี้หมดจริงๆครับ เอ็ม ยู เราจะขาย อ่าเริ่มขายที่อ่าวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งนะครับ จะเป็นอะไรเข้ามานะครับรถก็จะทยอยมาตั้งแต่ไม่ไม่น่าจะเกินวันที่ห้านะครับหลายท่านก็ยื่นเรื่องเอกสารผ่านแล้วนะครับรอรถ เอ็ม ยู นะครับแต่ของเราไม่มีจริงๆครับนะฮะไม่มีจริงๆหมดจริงๆครับ เอ็ม ยู ต้องรอนิดนึงครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆอยากขายนะครับถ้ามีแล้วขายแน่นอนครับ เนี่ยฮะเดินให้ดูนะฮะ ในโกดังข้างหลังก็ไม่มีครับ ถ้าเรารีบใช้เราก็ใช้ตัว ที่มันมีอยู่นะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หนึ่งสอง กดไลค์หน่อยค่ะ
นี่ก็ ลูกค้า ออกรถใหม่นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ตัวนี้ก็ส่งวันจันทร์นะครับ ส่งจริงครับ
ไม่ใช่อื่นแล้วนะ ติดป้ายเลยนะคะ ได้ได้ค่ะ ได้บอกเป็นยัง
อันนี้ก็ค่าใช้เงินดาวที่ห้าหมื่นบาทนะครับ หรือว่าใครที่จะ อ่าได้ฟรีดาวก็ได้นะครับ วันนี้ยายยายขึ้นก่อนนะครับยายขึ้นเอาเลิกนะครับ ขึ้นเอาเลิกเอาชัยนะครับ นั่งให้เป็นเลิกเป็นชัย นะครับ ให้คำให้คูณคำคูณนะครับ นี้ก็ส่งวันจันทร์นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่เอ้ยวันนี้วันเสาร์นะครับที่สามสิบนะครับ สามเอ็ดวันที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปส่งลูกค้าให้นะครับ
สีพูดครับ
อยู่ที่อำเภอสีชมพูนะครับ เป็นไงบ้างครับ รถก็ได้แล้ว รอส่งมอบอย่างเดียว อันนี้มั่นใจได้นะครับ ว่าเราส่งจริงนะครับ มีร้านจริงนะครับ ท่านใดที่สนใจที่จะซื้อกับเรานะครับผม ให้มั่นใจได้เลยว่าเราส่งจริงแน่นอนครับ มีรถจริงนะครับ อันนี้ลูกค้าขอถ่าย ถ่ายไว้ ที่ระลึกก่อนนะครับ ก็ท่านใดที่สนใจอยากได้รถแทรกเตอร์นะครับ ติดต่อที่ศูนย์คูโบต้าจากเกษตรยนต์หนองบัวลำพูนะครับ เรามีรถแทรกเตอร์ทุกรุ่นทุกขนาดนะครับ ให้ท่าน ได้เลือกซื้อนะครับ แต่ตอนนี้ติดที่ เอ็ม ยู นะครับ เอ็ม ยู ในรอกลางๆเดือนนะครับ หรือต้นเดือนนะครับ วันที่ห้าเนี่ยน่าจะรถจะมาแล้วครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ครับ ติดต่อติดต่อนะครับ ฝากเบอร์นิดหนึ่งศูนย์แปดสาม สามสามแปด สามห้าศูนย์เจ็ด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ